ตรวจสอบเงินประกันไฟฟ้าลงทะเบียนแล้วเช็คได้เลยว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว ทราบหรือไม่ครับผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินประกันไฟฟ้าแล้วสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์การคืนเงินประกันไฟฟ้าว่าอยู่ขั้นตอนไหนได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเสร็จสิ้นการลงทะเบียนขอคืนเงินประกันไฟฟ้าจากมาตรการคืนเงินประกันไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท 1 บ้านที่อยู่อาศัยและประเภท 2 กิจการขนาดเล็กจากทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟภ.และการไฟฟ้านครหลวง กฟน.ซึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไปแล้วตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 63 โดยเปิดให้ลงทะเบียน 24 ชั่วโมงและยังไม่มีกำหนดการปิดครับโดยในวันที่ 31 มีนาคม 63 นับเป็นวันแรกที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงเริ่มจ่ายคืนเงินเป็นวันแรกและทั้งสองแห่งเริ่มดำเนินการแล้วครับขณะเดียวกันคนที่ลงทะเบียนสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์จากการลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ได้ว่าขณะนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วโดยต้องใส่ข้อมูลสำคัญ 2 ส่วนคือ 1. หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน 12 หลักของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือเลขรับเรื่อง 10 หลักของการไฟฟ้านครหลวงครับ 2. รหัสบัตรประจำตัวประชาชนหรือรหัสผู้เสียภาษี 13 หลักครับ มาดูตัวอย่างกันครับเมื่อกรอกข้อมูลทั้งสองส่วนครบแล้วหน้าต่างที่แสดงขึ้นมาจะเป็นอย่างไรจากตัวอย่างของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยข้อมูลจะระบุให้เห็นข้อมูลส่วนตัวของเราได้แก่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าชื่อผู้ร้องขอเบอร์โทรศัพท์ช่องทางรับเงิน ประมาณเงินประกันที่เราจะได้รับหมายเลขอ้างอิงและวันที่ลงทะเบียนรวมถึงจะบอกว่าขณะนี้คำร้องการขอคืนเงินประกันไฟฟ้าของเราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วตามลำดับครับทั้งนี้หากดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วก็จะปรากฏสีสันขึ้นมาแต่ถ้าขั้นตอนไหนยังไม่ถึงจะปรากฏเป็นสีเทาดังนี้ครับ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หากยังอยู่ในขั้นตอนนี้สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนได้ครับ 2. อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสาร 3. อยู่ระหว่างการดำเนินการคืนเงินประกัน 4. ท่านสามารถรับคืนเงินประกันตามช่องทางที่ได้ระบุไว้ครับ โดยทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ดูได้ที่เว็บไซต์ช่องทางของการลงทะเบียนรับเงินประกันไฟฟ้าที่ได้ลงทะเบียนไว้ครับซึ่งลิงก์เว็บไซต์ผมจะให้ไว้ใต้คลิปนี้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 63 ที่ผ่านมา เพจ Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 63 ที่เปิดให้มีการลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า จนถึงวันที่ 27 มีนาคม 63 เวลา 10 นาฬิกา มีผู้ใช้ไฟฟ้าตรวจสอบข้อมูลผ่านเว็บไซต์จำนวน 5.8 ล้านครั้ง และลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้มากกว่า 1 ล้านราย คิดเป็นจำนวนเงินที่จะต้องคืนให้กับประชาชนมากกว่า 1,700 ล้านบาทครับและมีการระบุขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคารมากที่สุดครับสำหรับประเด็นที่มีการแจ้งให้กับผู้ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดคือ กรณีเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเป็นของผู้เสียชีวิตไปแล้ว และไม่มีใบเสร็จรับเงินนำมาเป็นหลักฐานต้องทำอย่างไร ซึ่งตามปกติ PEA ได้มีช่องทาง call center ไว้สำหรับรองรับการติดต่อจำนวน 90 คู่สาย และได้ดำเนินการเพิ่มคู่สายให้มากขึ้น เพื่อรองรับผู้ใช้ไฟฟ้าให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ นี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบสิทธิ์การขอคืนเงินประกันไฟฟ้า ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว ซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แยกเป็นของกฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และกฟน.การไฟฟ้านครหลวงนะครับ โดยมีขั้นตอนเข้าไปตรวจสอบเช็คข้อมูลตามรายละเอียดในคลิปที่กล่าวไว้ข้างต้นครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ